สวัสดีครับพี่น้อง เอา พ้อกันทั้งสองสาทิตย์อีกแล้วครับ มาเวลาค่ำๆ พี่น้องมื้อนี้ น้องเปรมบ่อยู่ <laughs> เมนูนึ่งปลาพี่น้อง นี่ อ่ะ เทให้เบิ่ง ฮ้อนๆ เลย มาเป็นหวดเลยพี่น้อง เห็นไหม แบบนี้เลย เทจวดๆ ฮ้อนๆ แบบนี้เลย นี่ โอ้ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ โอ้ สุกแท้พี่น้อง ฮ้อนปานนี้ คือออกก่อนให้มันเย็น คือออก นึ่งใส่ผัก บักเขือพี่น้อง บักเขือ บักแข้ง แล้วก็ผักไอ้นี่ ผักบือพี่น้อง อู้ บอกยาก เอาใส่กับข้าวเหนียว 10 บาทมื้อนี้ อู้ ข้าวก็ฮ้อนๆ เลย เอา มีแต่แนวฮ้อนๆ เบิ่ง กินได้บ่ มา มาพี่น้อง ข้าวแลงนำกัน แจ่วบองพี่น้อง ใส่จุแจ่วบอง ผักสดก็มี บักเขือกับบักแตง โอ้ ฮ้อนแฮง กินพวมฮ้อน ฟ้อนพวมเมาพี่น้อง โบราณเพิ่นว่า มา มาครับ ข้าวแลง ปลาจาระเม็ดพี่น้อง เกลือ เกือบแก่ แข็ง นึ่งบักเขือ บ่ได้ต้อง บักเขือนี่ต้องผ่า คันมุมเลยนี่เว้ย อันนี้อ่อนแบบ <laughs> หอมขนาดพี่น้อง แซ่บแฮง มาเด้อ มาเด้อครับ ใส่กับแข้ง แข้ง กินข้าวเดียวพี่น้อง เพื่อนมันบ่ภาษา หนึ่งปลา จกออกมา ไม่ชอบความ บ่ได้บักแข้ง เพราะบักเขือนี่ฮ้อนในพี่น้อง ประมาทบ่ได้ ฮ้อน เนื้อมันพี่น้อง ขาวๆ เลย มัน ปลาจาระเม็ด ผมว่ามันนึ่งแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง ไคกว่าปลาสวาย มันอันนั้น มือก็บาดพี่น้องทำงาน ติดพลาสเตอร์ไว้ เนี่ย หอมแฮง หอมมันพี่น้อง แจ่วบองคุยเลยล่ะ พอไหม ต้องแก่ไว้ก่อน ปลานี่บ่ได้ นี่เมียเพิ่นหอมปลา เนี่ย ใส่ผักอีก มาตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้พร้อมนี่ จั่งว่ามันหอม กินผักบือก่อน ผักบือ ยังหวาน ใส่เหมือนผักอีตู่เลยครับ ผักอีตู่หรือว่าแมงลัก เย็นแล้วบัด จาระเม็ด ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวโลกว่า 2 โล เรามาขาย เนี่ยมัน จาระเม็ด จาระเม็ด เนื้อเพิ่น รู้เลย ผักอีตู่พี่น้อง นึ่งใส่ผักอีตู่ สวน สวนทางหลังพี่น้อง แต่ว่าฝนบ่ตก ตายเกือบเบิด <laughs> ผักแห้ง หนังมันหนาๆ ปลาแซลมอน ไข่ก็ปลาสวายพี่น้อง โลเท่ากัน กดค้างก็มี กดค้างโล 200 ครับ จระเม็ดนี่โลละ 100 สวายก็โลละ 100 บ่มีแนวถืกพี่น้อง ปีนี้มาเนี่ย โอ้ เป็นห่วง ข้าวยากหมากแพง เนาะ สู้ๆ กันครับ ไปบ่ดิ้นก็อยู่บ่รอด สุดโตพี่น้อง เริ่มทำงานได้ 7 โมง เลิกงาน 6 โมงคุมื้อ ค่ำ บางมื้อก็ทุ่ม 2 ทุ่ม บ่ซั้นบ่พอกินพออยากพี่น้อง โอ้ แข่งขันกัน บ่มีของง่ายๆ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หนึ่งปลา โห ค่อนข้างสิแก่พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นไง แก่กับแจ่วบองว่ะ แก่ บ่แก่แฮง พอกินได้อยู่ โอ้ย ฮ้อนคัก ฝนสิตกไปแล้ว ใบไม้บ่ติงเลย แซ่บคักพี่น้อง เข้าท่าปานเรือ สุดยอด อาหารอีสานบ้านเฮา เหตุการณ์ชายแดนก็เข้าภาวะบ่ปกติเท่าใดพี่น้อง สิเอิ้นว่าปกติบ่ได้ เฝ้าระวังตลอดเลย โอ้ บอกแล้วครับ เขมรนั่นบอกแล้วว่ามันคบยาก มันไปยุ่ง ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไป ฮะ ฝากพี่ตอนน้องไว้ เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะครับเนาะ ให้ปลอดภัยทุกคน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่า ทางช่องสาทิตเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ